Fucking crazy shit.
เอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋แปงนะครับกับเกม Gun Duel Master ศึกคาวบอยดวลปืนกันในตอนที่ 2 นั่นเอง เย้ ใน part นี้นะครับเราจะมาทำการเล่นตัวละครใหม่ๆให้ดูกันถึง 3 ตัวกันเลยทีเดียว และนอกจากนั้นนะครับตอนนี้ก็ได้ทำการเก็บตังค์นะครับจนถึง 13,492 บาท เดี๋ยวใน part นี้นะครับจะมาทำการซื้อปืนกลมาใช้กันด้วยครับผม ก่อนอื่นนะครับมาดูตัวละครแรกกันเลยดีกว่า เจ้าโรเบิร์ตนะครับหรือว่าเจ้า robot นั่นเอง เจ้าหุ่นยนต์ของเรานะครับเจ้าตัวนี้นะครับแหมมีฝีเท้าที่ดีเยี่ยม <laughs> และนอกจากพวกตัวละครนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการปลดล็อกปืนใหม่นั่นก็คือ นี่เลย Cool Pistol แหมทำการเปิดกล่องได้นะครับ เป็นปืนพกที่สวยงามมากครับผมสำหรับตัวละครตัวที่ 2 นะครับ นั่นก็คือเจเดนโอ้โหเอ็ดวาร์ดหรือว่าเป็นตำรวจนะครับ ใน part ที่แล้วเราบอกว่าไอ้นี่เป็นยาม <laughs> มันเป็นตำรวจครับผม วันทยา ฮัทนี่โอ้โหโคตรเท่เลยครับ ตัวละครตัวที่ 3 นะครับ นั่นก็คือเจเดนเดวิดหรือว่าพี่ชายของซันตาคลอสนะครับ โอ้โหตัวนี้ท่าทางจะสติไม่ค่อยเต็มหรือเปล่า <laughs> โอเคครับ ตัวละครเหล่านี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลย ตอนนี้นะครับเราจะมาใช้เจ้าโรเบิร์ตนะครับ เล่นโหมดไหนดีเอ่ย เล่นโหมด Quick Play นะครับ มาต่อสู้กันเลย มา โอ้โหเจอซามูไรใส่ชุดเกราะซะด้วย ความยากนี่แค่1ดาว โอ้โห ไม่เท่าไรหรอก มาเจอปืนเราหน่อย 3 2 1 เริ่ม เป็นไงโอ้โห โอ้โห ยิงไข่ใช่เหรอจุกเลยครับ โอ้ยหงายท้อง นี่ เป็นไงหมวกกระจาย นี่ หัวแตก โอ้โห ปืนนี้ ยิงช้ามาก ยิงให้ช็อต จึก จึกเข้าหน้า จึกเข้าหน้า โอ้ย หัวเริ่มแตกแล้วครับ เอาละทำการเปิดสมอง ออกมาดูสักหน่อย กระจายเลยครับผม โอเค ตอนนี้ก็ โอ้โห เก็บตังค์เพิ่มขึ้นได้เยอะเลย คราวนี้ก็เปลี่ยนมาเล่นเจ้าตำรวจกันบ้าง เริ่มคันไม้คันมือนะครับ อยากจะซื้อปืนใหม่เต็มที่ โอเคครับ ปืนที่เราจะซื้อนั่นก็คือ นี่เลยครับแม่ Short Assault Rifle นะครับ ปืนกลสั้นนั่นเอง โอ้โห ราคา 7,000 บาทนะครับ เข้ามาแอบซื้อนะครับ เพราะว่ามันยิงปืนเสียงดังมากเมื่อกี้ โอเค ปืนนี้แหละ โอ้โห ได้ใช้ปืนกลสักที ก่อนที่จะไปทำการต่อสู้นะครับ ลองมาเล่นโหมดใหม่กันดีกว่า Night Shooting ไม่ยิงมีดงั้นเหรอ ลองดูหน่อยสิ เราต้องทำการยิงให้โดนมีดนะครับ มา โอ้ย โยนมาเลยเพื่อน เฮ้ยชุบตี <laughs> เฮ้ย เต็มหัวเฮ้ยเอาละ ยิง ยิงเข้าไป ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้โห แกนี่โหดเหลือเกิน ดีนะเนี่ย เรามีปืนกล โอ้ย เต็มหัวเลยเว้ยแหม่ได้ 200 บาทนะครับ โอเคครับ เรามาทำการเล่นโหมดนี้ดีกว่า Career Mode นะครับ โหมดนี้แหละเป็นโหมดที่หาตังค์ได้ง่ายที่สุด คู่ต่อสู้ก็คือฟีลิกใช้ปืน Golden Pistol นะครับ ปืนพกที่เคลือบด้วยทอง โอ้โห แกท่าทางจะร่ำรวยนะ เจอปืนกลชั้นน้อย เป็นไง ปับ โอ้โห อย่าเด้ปับ ปับ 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 นี่ยิงได้รัวปับปุ๊บปุ๊บโอ้โหสุดยอดความแรงไม่เป็นรองใครแม่เราถึงกับลงไปหมอบเลยครับโอ้โห หัวกระจาย <laughs> Next round แม่คู่ต่อสู้ของเราคราวนี้โอ้โห recharge หมามัมมี่ golden pistol งั้นเหรอปืนทองอีกแล้วพวกแกนี่ รวยเหลือเกินยิงไข่ <laughs> ยิงไข่หมาจึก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 รัวรัวโอ้โหไส้กระจายนี่นี่นี่ เอวหลุดเอวหลุดรวย <laughs> ตายซะเถอะ เรียบร้อยครับเครื่องในนี่ออกมาวิ่งเล่น <laughs> สุดยอดกันไปเลยครับผมโอ้โหเลือดนี่พุ่งกันเป็นน้ำพุเลยทีเดียวมาถึงคิวของพี่ชายซานตาคลอสนะครับพี่ชายซานต้าอยากได้ปืนแบบไหนเอ่ยนี่เลยครับพี่ชายซานตาคลอสเขาอยากได้ปืน Military Machine Gun ปืนกลของทหารใช้กันนะครับเดี๋ยวเรามาดูความโหดของปืนนี้ดีกว่านี่เลย โอ้โหสุดยอด <laughs> เดี๋ยวเราจะมาทำการยิงขวดกันนะครับมาลุยโอเคครับผมมาเริ่มทำการปาขวดมาเลย ปับอ้าวเฮ้ยยิงไม่ทันโอ้โหเอ้ย นั่นแหละเอ้ยชึบปับโอ้ยโดนหัวอีกแล้ว ยิงดีๆสิวะเอ้ยหันหลังทำไมแล้วหันมายิงดิโอ้โหพี่ชายซานตาคลอสแกไหวหรือเปล่าฮะเอ้ยยิงได้3ขวดเองเหรอกระจอกจริงๆโอเคครับเล่นโหมดนี้ดีกว่า Swing Bottle นะครับยิงขวดแก้วที่วางไว้บนตัวโอ้โห <laughs> ไอ้นี่มันโซโลที่อยู่กับลูฟี่นี่หว่าอย่ายิงโดนข้านะไม่งั้นจะโดนวิชา3ดาบ <laughs> โอเคยิงเข้าไปต่อไปตรงหัว ตรงแขน ตรงขาปับเรียบร้อยแล้วก็ นี่แน่ เหลือแก้วสุดท้ายโอ้โห สุดยอดทำไปได้อย่างไรนะครับโอ้โหได้ตังค์เลยครับ300 บาทโอ้โหคราวนี้อยู่ด้านซ้ายไอ้นี่มันใครวะเนี่ยฮะไม่รู้แหละเอายิงพลาด ปึ๊บเรียบร้อยขวดแรก ใบที่2แล้วก็ ใบที่3เต็มหัวเลยครับ พ่ายแพ้ไปอย่างน่าเสียดายนะครับโอเคได้ปืนมาขนาดนี้มายิงนกกันดีกว่า Bird Hunt โอ้โห คราวนี้แหละยิงนกได้กระจายมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บแหมรู้สึกว่าปืนกลนี่จะยิงไม่กลอย่างที่คิด <laughs> ยิงรัวๆยิงรัวๆอ๋อถ้าไว้ที่เดิมจะยิ่งรัวขึ้นปืนนี่ก็มีน้ำหนักด้วยนะครับกว่าจะยิงได้นี่ก็ต้องทำการเล็งที่ค่อนข้างจะนานหน่อยโอ้โห เฮ้ยสุดยอด แม่ยิงนกกระจายเลยตอนนี้มาเลยเพื่อน ไม่เหลือสักตัวยิงให้สูญพันธุ์ โอ้โห สุดยอดของความโหดเหลือเวลาอีก3วิต่อเวลาสักหน่อยเฮ้ยยิงยิงยิง โอ้โห ไม่โดนที่ต่อเวลานะครับยิงนกมาขนาดนี้ได้ตังค์138 บาทไม่มีความคุ้มเอาซะเลยได้เวลายิงคนแล้วครับมา Quick Play เจอกับใครวะเนี่ยอูซูราใช้ปืนอะไรวะเนี่ย Snake ปืนงูโอ้โหปืนแรกเลยเหรอปืนนี้ไม่ค่อยเก่งหรอกมาเราเล็งนมเธอไว้แล้ว ยิงปับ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  เป็นไงโอ้โหโคตรรัวโอ้โหหงายท้องนี่นี่นี่ยิงให้จุกยิงให้จุกยิงให้ตายเลยครับ อ้าวนอนนิ่งเลยครับตอนนี้ โอ้โหน่าสงสารเขานะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็รู้วิธีใช้ปืนกลกันแล้ว มาเอาปืนนี้ดีกว่า น้ำหนักเบากว่าเยอะ โอเค Quick Play ผู้หญิงแฟชั่นกันเหรอโอ้โหใช้ปืนเดียวกันได้นะ <laughs> ต้องวัดฝีมือกันแล้วล่ะเริ่มมา ยิงก่อนได้เปรียบปึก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  เป็นไงเข้าหน้ารัวๆเข้าหน้ารัวๆตายซะเถอะโอ้โหหงายท้องอย่ายิงลุงเลยลุงแก่แล้ว เป็นไงสามศพสามศพโอ้โหโอ้โห แม่ไอ้ลุงซานต้านี่จะโหดไปไหนวะเนี่ยเปลี่ยนกลับมาใช้ตัวตำรวจดีกว่า เท่กว่าเยอะโหมดไหนที่เรายังไม่ได้เล่นบ้างเอ่ยโหมด challenge สินะถ้าเราฆ่าศัตรูได้นี่เราจะได้100 บาทสโนไวท์กับคนแคระทั้ง7กันเหรอโอ้โหใช้ปืนพกหิมะซะด้วยนะมาปืนพกหิมะเรียบร้อยนี่ยิงขายิงขา ขากระจาย โอ้โหแอปเปิลกระจายแล้วครับตอนนี้โอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่แหละนี่ไม่มีความปราณีกับมนุษย์ผู้หญิง <laughs> ยังจะซ้ำให้หัวกระจายอีกโอเคตัวต่อมานะครับ เจอตำรวจเหมือนกัน โอ้โหใช้ปืนทองแม่แกนี่บังอาจร่ำรวยกว่าฉัน <laughs> ยิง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 โอ้โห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 ตายตายตัวพุ้นตัวพุ้นจึกจึกจึก ไม่น่าทำฉันเลยนะเพื่อนนี่แน่ยิงซ้ำ <laughs> โอ้โหได้แค่100 บาทเองเหรอต่อสู้ครั้งต่อไปเฮ้ยคราวนี้ได้150มาโอ้โหเลือดไม่ฟื้นด้วยนะ โอเคยิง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 นั่นแหละตายตายรัวๆตายเร็วๆยิงหน้าครับยิง headshot ความรุนแรงจะมากกว่าปกติเฮ้ยหัวขาดนะครับโอ้โห นี่ซิลิโคนก็แตก โอ้โหคราวนี้ต่อสู้กับพระราชา200 บาท3 2 1ทำไมแกมันใกล้จังวะ หมาสักใกล้เลยนะ โอ้ยล่วงล่วงล่วงใจเย็นใจเย็นยิงไข่เข้าไปตายตายยิงหัวยิงหัวสิวะนั่นแหละ headshot พระราชา เรียบร้อยหัวหายแม่จำศพแทบไม่ได้ คราวนี้แหละชนะได้250 บาทคราวนี้เจอกับนักบินหญิง3 2 1 headshot โอ้โหมันยิงเร็วเหมือนกันเอ้ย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 โอ้โหใจเย็นใจเย็นเฮ้ยนี่มันเกม Overwatch หรือเปล่า <laughs> มาจาก Overwatch แน่เลย แกตายแกตาย ชึบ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 เฮ้ยตายสิวะตายดิโอ้โหโอ้ยอย่ายิงขาฉัน อึดเหมือนกันนะเราอะเอ้ยเอ้ยเอ้ยอีกนัดเดียวเรียบร้อยตัวแอ่นเลยครับแม่โอ้โห เจอตัวตลกนักฆ่าหน้าตาแกนี่เอาเรื่องนะ3 2 1เริ่ม เริ่มมายิงเร็วมาก <laughs> จึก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 มาเด้มาเด้ลงไปนอนลงไปนอน ยิงลำตัวให้ตายจึกจึกจึก โอ้โหแกนี่เก่งใช้ได้นะเนี่ย โอ้โหกระจายเลยครับได้ 1,000 บาทนะครับตอนนี้เฮ้ยนี่มันเผ่าอะไรวะเนี่ยแวมไพร์หญิงนั่นเหรอ โอ้ยคราวนี้ต้องชนะให้ได้ เพื่อได้เงินเยอะๆมาเอาไปซื้อปืนจึกจึกจึกเพื่อคนดู อย่าทำอย่างนี้ ตายซะเถอะตายเพื่อฉันจักจึกจึกจึกอีกทีเดียวเรียบร้อยซ้ำอีกทีหนึ่ง อุ้ยยังเหนื่อยเลย400 บาท เฮ้ยเจอกับโซโลเฮ้ยโซโลปกติแกใช้ดาบไม่ใช่เหรอมาใช้ปืนอะไรล่ะฮะไร้สาระ เฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงฉันเอายิงสิอ้าวตายแล้วเหรอ โอเคครับยอมแพ้ก็ได้ครับผม ยิงขาโอ้โหยังจะมาซ้ำอีกโอเคครับก็สำหรับใน part นี้ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวใน part หน้านะครับจะมาทำการซื้อปืนใหม่กันให้ดูสำหรับใครที่อยากดูตอนหน้านะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับผมและสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆรับชมด้วยนะครับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม จุ๊บจุ๊บ